จูลี่ออสการ์ทีน่าพร้อมเริ่ม challenge แล้ว
Okay.
ดูเหมือนว่าออสการ์อยากเริ่มก่อน เออ ดูเหมือนมีบางอย่างที่น่ารังเกียจอยู่ข้างใน เอ้ย หัวหอมเหรอน่าขยะแขยงอะฉันเกลียดมัน ต้องกินจริงๆเหรอเออก็ได้ ฉันไม่โกหกหอมโง่ๆหรอก ไปกันเลย ฉันทำได้ เอ้ย เธออยากกินไหม เร็วเข้า
Hey!
เธอต้องกินให้หมดนะ ก็ได้ ฉันรู้แล้ว ฉันทำได้ โอ้ยน่าขยะแขยง ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงอะ ฉันอยากร้องไห้ แต่ไม่ใช่นะ ฉันแสบตา โอ้ยังมีอีกตั้งหลายหัวเลย ฉันกินไม่ไหวแล้ว โอ้จริงเหรอเนี่ย อะไร ยังมีอีกหัวเหรอ ไม่ล่ะ ฉันไม่กินแล้ว ไม่มีทาง โอ้ฉันจะไม่ไหวแล้ว มันออกมาแล้ว โอ้โทษทีฉันกั้นไม่ไหวนะสาวแต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกลูกหนึ่งโอ้ไม่นะ เอ้าอย่านะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันเหลือต้องทำยังไง ปิดปากเขาไว้ด้วยเทป เงียบไว้นะออสการ์ แบบนี้เธอต้องไม่เลอะแล้ว โอ้เขายังชั่ว ดูเหมือนว่าฉันถึงตาฉันแล้ว งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ว้าวมันคือเค้กสายรุ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันชอบมันที่สุด หอมด้วย ฉันอยากกินบ้าง อย่าเข้ามาใกล้นะออกไปเลย ตอนนี้ตาฉันกินแล้วใส่รุ้งแสนวิเศษ อะไรอีกอะ แบ่งเราบ้างนะ ไม่มีทางหรอกฉันบอกแล้ว ครั้งหน้าอาจแบ่งก็ได้ โอ้ เป็นสายรุ้งที่อร่อยสุดๆ แล้วข้าวที่หน้าเปิดได้แล้ว
Cool.
โอเค งั้นมาดูกัน มันคืออะไรอะ น่าสนใจจัง ผงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย มีไว้ทำอะไรอะ มันช่างน่าสงสัย น่าหลงไหลเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าอยากนอนนะ เออแล้วเข้าตรงสิทีน่าไปอะไรไป ดูเหมือนว่าผงนี้มีอะไรแปลกๆนะ ออสการ์เขียนว่าอะไร โอ้ผงทำให้ง่วงเหรอ อะไรกันเนี่ยทีน่าตื่น เหมือนเจ้าหญิงนิทานเลย จะปลุกเธอได้ยังไงกันนะ โอ้ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันมีของ ตอนนี้แหละได้เวลา ฮะ มันคืออะไรกันเนี่ย เหม็นมากเลย รู้อะไรไหมเธอได้ผงนอนหลับอ่ะ อ๋อ จริงด้วยเข้าใจแล้ว นี่ฉันมีไอเดียแล้ว อย่าแกล้งคนไหมล่ะ อย่าทำแบบนั้นนะเพื่อนๆ ฉันคิดว่าฉันเดาได้แล้วทุกเธอทำอะไร ดอกกุหลาบแสนสวย กลายเป็นดอกไม้วิเศษใส่ผงลงไปแล้วก็ลงมือได้ นี่
Cool.
จูลี่ วันนี้เธอสวยมากเลย นี่สำหรับเธออ๋อน่ารักจังเลยออสการ์ขอบคุณนะ หอมมากด้วย อ๋อ อะไรอ่ะ เออไม่ใช่ที่เค้กนะเอาเค้กมา โอ้ใช่แล้วมันของเรา แล้วเข้ามากินกันเถอะ โอ้พวกเธอนี่ โอ้นี่มันอร่อยมาก ตู้เซฟใหม่ยูฮูดูเหมือนว่าครั้งนี้ที่น่าอยากเริ่มก่อน งั้นก็โชคดีนะ มาดูกันว่ามีของอะไรอร่อยรออยู่อะไรอะ มะนาวเหรอ
Oh no!
ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฉันไม่อยากกินนะ ให้กัดเลยเหรอมีเปลือกด้วยนะ โอ้ก็ได้ โอ้ยมันเปรี้ยวมากเลยนะฉันเป็นตะคริวไปแล้ว ดูสิฉันทนไม่ไหวแล้วนะ อย่าหัวเราะฉันสิ ฉันอยากเห็นพวกเธอเคี้ยวมะนาวบ้าง ออสการ์เปิดได้แล้ว ก็ได้ตอนนี้แหละ เอออะไรมันเปิดไม่ได้อะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเข้าโอ้เปิดได้แล้วดูสิ ขอบคุณขอบคุณสาวๆเอาละ โอ้ดูนี่สิเครื่องดื่มแก้วนี้เป็นของฉัน นี่ออกไปเลยนะอย่าเข้าใกล้ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้น โอ้กลิ่นหอม แล้วเข้าจูลี่เปิดเซฟ อยากรู้จังเลยคืออะไรอ่ะ โอ้มันดูเหมือนกล่องอะไรสักอย่างอ่ะ มีไส้อยู่ข้างในด้วยน่าสนใจจัง แต่ทำไมฉันต้องการมันด้วย ฮะแต่ว่ามันไม่เข้ากับชุดฉันเลย โอ้มีนาฬิกาอยู่ด้วย อาจเป็นนาฬิกาจับเวลาก็ได้นะ แปลกจัง เอาล่ะฮะพวกเธอเป็นอะไรกันเวลาหยุดเหรอจริงอะโทษทีนะแต่ฉันต้องการเครื่องดื่มแก้วนี้ออสการ์ และก็ขนมด้วย โอ้อร่อยจังเลย และก็ขนมอร่อยๆนี้ด้วย มันต้องเป็นของฉันทั้งหมดอร่อยมาก นาฬิกานี่มันวิเศษจริงๆ ทีน่าฉันเกือบลืมเธอไปเลย ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงโอ้จูลี่อย่าเล่นอะไรแผลงๆสิ ตอนแรกเธอก็ดื่มเครื่องดื่มไปแล้วตอนนี้เธอแกล้งพวกเขาอีกเหรอ แต่ตอนนี้ฉันต้องแปลงโฉมให้ออสการ์ ได้เวลา เธอแต่งหน้ามานานแค่ไหนกันเนี่ยจูลี่ อยากรู้จังเลยว่าเธอจะแต่งยังไงฮะ แบบนี้ออสการ์ต้องดูหรูเลิศ ฮะนาฬิกาวิเศษฉันอยู่ที่ไหนอะ บูม ยินดีต้อนรับสู่ความจริงทุกคนหวังว่าจะชอบนะเซอร์ไพรส์ของฉันอ๋ออะไรอะ อะไรเครื่องดื่มของฉันน่ะ ฮะถือเธอสิตลกจัง
ดูเธอก่อนสิ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเหมือนตัวตลกเลย
ดูกระจกก่อนสิ
อะไรอ่ะ ฝันร้ายชัดๆ
เอาล่ะพร้อมกับ challenge ต่อไปหรือยัง
One, two, three,
4 5 ออสการ์เธอได้เปิดก่อน แต่ว่าไม่จูลี่เปิดคนแรก อดใจไม่ไหวแล้วในตู้เซฟของฉันคืออะไรโอ้พริงเกิลบะหมี่เหรอมันอร่อยมากๆต้องคีบคำใหญ่ๆออกมา แบบนี้ดูนี่สิ เอาใช่แล้วเราไม่ไหวแล้วอยากกินให้หมด นี่อย่ามองนะ
ฮะเธอตัวตลกมากเลย ดูตัวเองก่อนสิมีแต่อาหารนะ
ฮะฉันไม่สนหรอกก็มันอร่อยมากๆมีความสุขจัง อ๋อแล้วใครต่อล่ะตาเธอแล้ว
ใช่แล้วตาฉันเอง มันคือ ซอสพริกซาบาสโกจะกินได้ยังไงอะ ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ มันเผ็ดมากนะ ก็ได้ฉันไม่กลัวความยากลำบากซอสแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอกฉันทำได้ มันก็แค่หยดเดียวโอ้ยเผ็ดเด้อนี่มันซอสอะไรกันเนี่ย
โอ้ไม่เอานะออสการ์อย่ามาอ่อนนะ ขอฉันเปิดตู้เซฟก่อนนะ โอ้ดูนี่สิ สวยจังเลย ฉันชอบหิมะ มันดูวิเศษมาก ลูกแก้วลูกนี้ก็สวยมากด้วยทำอะไรได้อ๋อเย็นจังเลยอ่ะ เอาไม่นะฉันทำมันแตก ดูเหมือนว่าอะไรเกิดขึ้นด้วยอ๋อหนาวอ่ะ
ทำไมมันหนาวจัง แต่ฉันไม่เป็นไรเกิดอะไรขึ้นกับทีน่าจูลี่ก็ด้วย ทำยังไงดีแข็งไปหมดแล้ว ฉันต้องช่วยพวกเธอด้วยซอสพริกตาบาสโก ตอนนี้ต้องทำให้มันร้อนขึ้น
ฮะ โอ้ออสการ์มันได้ผลจริงๆแต่ดูเหมือนว่าออสการ์กินซอสพริกมากเกินไปแล้ว จูลี่จะต้องช่วยเพื่อนของเธอนะ โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลยแต่เพื่ออะไร อ๋อเธอฉลาดมากเลยจูลี่ใช่แล้วพวกเธอเป็นทีมเวิร์กแบบนี้เราไม่แพ้แน่นอนทำได้ดีมากแล้วเจอกันใหม่นะ เธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนนะเอาละ งั้นก็มาดูกันว้าวไก่ทอด KFC สุดโปรด กลิ่นหอมจังเลย ฉันชอบไก่ทอดใหม่ๆ แล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหน วิเศษ นี่เธอมีอาหารของเธอนะ โอ้จริงด้วย มาเปิดกันเถอะ ฉันได้KFC เหมือนกัน มีความสุขจัง โอ้ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิ สุดยอดไปเลย ฉันไม่เคยลองมาก่อนเลย มาอร่อยเป็นบ้า อร่อยเกินบรรยาย เธอกินได้น่ากินมาก ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแล้วรออะไรอยู่ล่ะ อ๋อก็จริง มีของอร่อยรอฉันเหมือนกัน แป้งกรอบสุดๆโอ้เจ๋งไปเลย ฉันลืมไปต้องกินกับซอสมะเขือเทศด้วย มันจะอร่อยยิ่งขึ้น อะไรอ่ะ อย่าโยนขยะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อโทษที ไม่ได้ยินเลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะ มาอร่อยมากๆหยุดไม่ได้แล้ว นี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอด ฉันมีความสุขจัง
Oh my god.
โอ้หยุดได้ไหมระวังหน่อยสิ โทษที พูดไปงั้นแหละพอกันที เธอขอเองนะ นี่คือสงคราม ทหารพร้อมออกรบแล้ว ตอนนี้เธอจะได้รู้พลังของฉัน เอาระเบิดไปเลย อ๋ออะไรอ่ะ โอ้พอกันที ฮะโดนเต็มเต็ม อยากได้สงครามก็ต้องมีสงคราม เธอตลกจังเลยตลกมาก ฮะ เอาไปเลย อะไรอ่ะ เป็นไงล่ะชอบไหม แล้วเธอล่ะ ฮะ อร่อยจังเลย เร็วเข้าหยุดหัวเราะนะ เธอทำอะไรลงไป อ๋อ แต่ว่าพวกเราดูตลกมากเลยฮะ อ๋อ ฉันไม่นึกถึงเลย ฮะ มันกินได้อะไม่อยากจะเชื่อกินหอมมากด้วย ฮะงั้นก็มากินด้วยกันนะ โอ้อร่อยจัง
Let's go!
อ๋อ ฉันได้กินเหม็นๆมันจากไหนอะใต้ฝาของเธอแน่ๆอะไรอะเออจริงๆงั้นเหรอ กลิ่นเหม็นเป็นบ้าเลยฝันร้ายชัดๆ เอามันออกไปแล้วเข้า รู้แล้วเดี๋ยวนี้แหละดูเหมือนกระดาษชำระธรรมดา ต้องหยิบมันออกไป อ๋ออดทนไว้ฉันทำได้ อ๋อฉันอยากจะอ้วก ไม่ใช่ที่ฉันนะ เฮ้ยหายไปแล้ว ฉันลืมไปเลยมันสกปรกไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันกลัวที่จะเปิดมันนะอ๋อ มันคืออืดแต่ว่าไม่เหม็นเลยแปลกจัง โอ้ดูเหมือนว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ อร่อยจัง นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆและกระดาษชำระทำมาจากอะไรอะเหมือนจะกินได้นะ โอ้เจ๋งมันคือฟองดอง โอ้เย่ฉันได้เค้กเจ๋งไปเลยอร่อยมากๆดูนี่สิ โอ้นี่มันวิเศษไปเลย เธอจะไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอ ไม่ใช่ครั้งนี้
No.
ตามใจ ฉันอยากกินให้หมดด้วยตัวเองนี่มันเจ๋งไปเลย เฮ้ยยายตะกะโอ้ไอเดีย ตอนนี้ฉันจะแกล้งคนแล้วได้เวลา ฉันจะพันตัวเองด้วยกระดาษชำระให้เหมือนมัมมี่และทำให้ยายคนสวยตกใจไปเลย นี่มันวิเศษมากเน่ อะไรอีกอ้าวแม่จ๋าช่วยด้วย ฮ่าเป็นไงล่ะการแกล้งของฉันสำเร็จด้วยเป็นการแกล้งที่สุดยอดไปเลย ในตอนที่คนสวยยังไม่ฟื้นจะลองเค้กของเธอ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันใช่จริงๆ เธออยากเป็นคนแรกไหมงั้นก็เปิดเลย ว้าวฉันชอบซูชิ ฉันโชคดีจัง
Oh.
มาดูกันว่าเธอได้อะไร ได้เลยฉันอยากรู้เหมือนกัน เจ๋งฉันชอบซูชิเหมือนกัน ดีจังที่มีตะเกียบญี่ปุ่นมาด้วย มันทำให้การกินสนุกยิ่งขึ้น ก่อนอื่นต้องจิ้มซูชิที่ซีอิ๊วแล้วก็กินได้เลย อร่อยจัง แต่ขาดอะไรไปนะ ฮะ จริงด้วยฉันมีสปริงเกิลสีชมพูอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ต้องเอามันมาทำให้จานนี้ดูสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้นเหมือนฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ แล้วเข้าตาเธอแล้ว เฮ้ยลำไยยายคนสวยไม่ได้เก็บสีชมพู ส่วนฉัน มีตะเกียบสีดำแต่ช่างเถอะ อย่างน้อยน่าจะสอนวิธีใช้มันให้ฉันหน่อยนะ ต้องทำอย่างนี้เหรอไม่อะ อะไรหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอแล้วฉันไม่ต้องการมันฉันจะกินมันด้วยมือ ฮะ ใช่แล้วมันยอดมาก ฉันก็อยากกินบ้าง นี่มันวิเศษไปเลย งั้นก็มาลองราดช็อกโกแลตกัน ใช่แล้วมันคือขนมซูชิ อร่อยเลิศ สุดยอดไปเลย ตีมือเก่งมากเริ่มเลย โอ้มันคือระเบิดก็ได้ช่วยทีเอาไปฉันกลัวไม่เอาต้องขอความช่วยเหลือเอาไปเลยเอาไปนะ ให้ตายทำยังไงดีมันไม่หยุดทำงานเออ นิ้วเหรอ มันไม่ใช่ระเบิดมันแปลกๆนะ และรสชาติก็ดีด้วยโอ้ใช่แล้วมันคือเค้ก มันต้องลองแล้วล่ะ
เธอทำอะไรอะ เธอกำลังกินระเบิด
โอ้นี่มันเค้กแสนอร่อยฉันชอบช็อกโกแลตมากด้วยอ๋อมันคือเค้กหัวแทบแย่นะ อร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันสุดๆใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ใช่ แม้แต่ตัวจับเวลาก็กินได้ด้วยนะ มันนุ่มและก็นิ่มมาก ละลายในปากกันเลยมีความสุขจัง
Oh my.
โอ้ โอ้เจ๋งแต่นั่นหมายความว่าฉันมีระเบิดจริงๆอยู่ใต้ฝาของฉันโอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะทำอะไรสักอย่างสิเธอต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆใจเย็นต้องรวบรวมความคิดซะก่อนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช่แล้วเราต้องตัดลวดให้ระเบิดหยุดทำงาน นั่นคือสิ่งฉันต้องทำด้วยกรรไกรขั้นเทพ เพื่อนเธอหายไปไหนอะฉันอยู่ใต้โต๊ะไอเดียเจ๋งมากแล้วเข้ารีบตัด ตั้งสติก่อนนะฉันทำได้ ฉันทำได้มือของฉันกำลังสั่นต้องตัดเส้นลวดไหนอะ ถ้าฉันตัดผิดมันจะระเบิด โอ้เอามาให้ฉันเลยก็ได้ ให้ตาย แล้วเข้ามันตัดไม่เข้าจริงๆทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว อย่าเป็นลมนะตื่น อยู่ที่ไหน เอาล่ะฉันต้องฝังระเบิดไว้แล้วก็เอามันนั่งทับ เพื่อให้ต้านแรงระเบิดให้ได้ แบบนี้แหละเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอโอเคไหม ช่วยด้วยฉันบินแล้ว หลบนะช่วยฉันด้วยฉันจะหลอนแล้ว โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไร โอ้ย ระเบิดบ้า ฉันกลัวแทบแย่นะ ฉันเป็นคนแรกไม่ฉัน มาเป่ายิงฉุบแล้วกัน ฉันชนะเห็นไหมบอกแล้วฮะ มาดูกัน โอ้ว้าวมันคือฮอทดอก โชคดีสุดๆอิจฉาไหมล่ะ ก่อนอื่นต้องราดซอสมะเขือเทศลงไปและกินอย่างมีความสุข ฮะทำไมไม่ไหลออกมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องบีบให้แรงกว่าเดิม ฮะตลกมากเลยฮะ ไม่ตลกเลยนะแค่เช็ดหน้าก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เย้ฉันทำได้โอ้กลิ่นหอมน่ากิน ขอบ้าง
No.
มาลองกันเลย สุดยอดไปเลย สมบูรณ์แบบ ฉันก็หิวเหมือนกันนะเธออาจจะไม่เห็นก็ได้ฉันเข้าไปเงียบๆอ๋อไม่มีทาง โอเคเธอจับฉันได้ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ยอมแกให้ใครหรอก โอ้เธอทำได้ยังไงอะ นั่นมันบ้ามากเรียนรู้ไว้นะ เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหมล่ะ เออนี่มันเกินไปแล้วเธอกินได้ไม่งามเลย เอาก็ได้ ตอนนี้ตาเธอกินได้แล้ว โอ้ว้าวฮอทดอกของฉันก็ดูน่ากินเหมือนกันฉันเดาได้ว่ามันทำมาจากอะไรแน่นอนจากช็อกโกแลตยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันราดช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กินอย่างมีความสุข และไม่แบ่งใครด้วย โอ้ว้าวช็อกโกแลตเยิ้มๆสวยจังเลยและมันก็หวานอร่อยมากได้เวลาลองเค้กแล้วด้วยฉันชอบมันสุดยอด ฉันอยากกินเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างล่ะคนสวยยูฮูแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม งั้นเหรอไม่มีทางหรอก ตะกะเอ้ย พอกันที นี่ ดูนี่นะ ฉันทำอะไรได้ด้วยล่ะ เออเกิดอะไรขึ้นนะคอของเธอยืดได้อะ
สวัสดีสาวๆพวกเธอมีอะไรใต้ฝาล่ะ จูลี่ได้ตีนไก่ ส่วนมีอาได้ชุด Happy Meal เจ๋งมากของใครจะเข้ากันได้กับช็อกโกแลตที่สุดนะ ในชุด Happy Meal ของฉันมีอะไรบ้างนะ เออว้าวทั้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็เบอร์เกอร์ด้วย ต้องอย่างนี้สิ ตอนนี้จะลองมันฝรั่งก่อน
Cool.
อร่อยจัง แล้วถ้ากินกับช็อกโกแลตล่ะ
Okay.
โอ้ว้าวอร่อยมาก เราสามารถราดช็อกโกแลตลงไปในมันฝรั่งได้ มันดีจริงๆ
Oh, really?
โอ้มันฝรั่งหมดแล้วงั้นไปต่อที่เบอร์เกอร์กันดีกว่างั้นจุ่มลงในช็อกโกแลตเลยเดี๋ยวนี้ ฉันชอบมันฝรั่งงั้นก็เบอร์เกอร์ต้องอร่อยเหมือนกัน มันอร่อยมากๆจูลี่เสียใจด้วยนะที่เธอไม่ได้ลอง และฉันก็หยุดไม่ได้แล้ว ฉันจะกินให้หมดเลย มีอาความอยากกินของเธอเห็นมะว่าเธอชอบชุด Happy Meal กับช็อกโกแลตมากจริงๆอะขนาดต้องเลียนิ้ว จูลี่ถึงตาเธอกินตีนไก่กับช็อกโกแลตแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ตอนนี้มาสนุกกัน เฮ้ยอะไรกันเนี่ยก็แค่ตีนไก่ไม่ต้องผักเลย เอาล่ะตอนนี้มาลองกัน ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆจะได้ไม่รู้สึกถึงรสชาติแย่ๆของมันนะ เอ้ยเหมือนฉันกำลังกินนิ้วเหี่ยวของคุณย่าอยู่เลยอะ แม้แต่ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยเรื่องนี้ จูลี่เธอกินตีนไก่ได้เก่งมาก ครั้งหน้าเธอต้องโชคดีแน่นอน ถ้าเธอไม่ชอบมันจริงๆเธอสามารถล้างรสชาติตีนไก่ด้วยช็อกโกแลตได้นะ มีอาอยากเป็นคนแรกไหมไม่ได้งั้นเหรอทำไมล่ะจูลี่เธออยากกินจริงๆนะโอ้เย่มีอาเปิดฝาของเธอเร็วเข้า โอ้โหเธอได้มะนาวเสียบไม้อะ มันต้องรสเปรี้ยวมากๆแล้วก็หวานเข้ากันดีนะ อย่าเพิ่งกังวลไป จูลี่แล้วเธอล่ะโอ้ว้าวอมยิ้มกับสมุนไพรสายลุงนี่สิใช่เลยฉันรู้สึกได้ว่าเธอต้องชอบมันแน่นอน ฉันไม่อยากกินนะมะนาวมันเปรี้ยวมาก ถ้ามีอาไม่อยากเริ่มงั้นฉันจะเริ่มนะ ก่อนอื่นก็ราดด้วยช็อกโกแลต
และจากนั้นก็จุ่มลงใน sprinkle หวานๆโอ้ว้าวสวยจังเลย อย่าเข้ามาใกล้นะ กินมะนาวของเธอสิก็ได้ต้องลองดู เอ้ยเปรี้ยวจังแล้วตอนนี้กับช็อกโกแลต มันน่าจะดีกว่านะเพราะมันก็คือช็อกโกแลตทำให้ทุกอย่างหวานขึ้นได้ มาลองกัน เดี๋ยวก่อนฉันมีไอเดียแล้วดูนั่นสิจูลี่ ในตอนนี้ที่กำลังเผลอโยนมะนาวทิ้งไปเลย นี่จูลี่เธอเข้าใจผิดแล้วเอาแล้วก็ได้ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันมีมะนาว2 ลูกและน้ำพุแสนอร่อยอันนึง เรามาลองกันเปรี้ยวจัง แต่ช็อกโกแลตช่วยนิดหน่อยนะ เอ้ยพอแล้วฉันกินหมดแล้วเธอพอใจหรือยังฉันรู้สึกไม่ได้ถึงปากตัวเองแล้วเปรี้ยวมาก มีอะไรอยากเป็นคนแรกแล้วเหรอ งั้นเอาเลย โอ้ว้าวคุกกี้เธอโชคดีมาก แล้วจูลี่ล่ะโชคไม่ดีเลยกุ้ง มีอะไรกินก่อนนะตอนนี้จูลี่กำลังตะลึงอยู่นะ ไม่มีปัญหาคุกกี้แบบนี้มาอร่อยมากเลยและช็อกโกแลตยิ่งทำให้มาอร่อยยิ่งขึ้น แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะอร่อยสุดๆ จูลี่อยากกินคุกกี้ของฉันงั้นเหรอ อย่างโง่นะกินกุ้งของเธอซะ3 ชิ้นยังไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำ ตอนนี้จะกิน2 อันสุดท้าย แล้วก็จะอิ่มไหมนะงั้นมาดูกัน ถ้าฉันไม่อิ่มนะฉันจะหงุดหงิดมากๆเธอต้องการแบบนั้นหรือไง ฉันว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรดูเธอกินกุ้งยังไงล่ะ กุ้งงั้นเหรอ พระเจ้าฉันไม่อยากกินนะก็ได้บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยก็ได้นะ มาลองกัน ฉันก็จะกัดแล้ว แม่จ๋าแย่ที่สุดเลยเขากินกันได้ยังไงเนี่ย ปกติมันก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่พอกินกับช็อกโกแลตมันยิ่งแย่กว่าเดิมอ่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะทำให้มันแย่ลงอ่ะ ตอนนี้ฉันจัดการทุกอย่างอย่างรวดเร็วและครั้งหน้าฉันต้องโชคดีแน่นอน ใครชนะจะได้เปิดฝาเป็นคนแรก โอ้มีอาเปิดเร็วเข้าอะไรอยู่ใต้ฝานะ โอ้โหมันคือเยลลี่เส้นสปาเกตตี้ น่ากินมาก ฮะมีอาเธอนี่ตลกจริงๆ จูลี่และอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอ แม่จ๋าพริกแดงสุดร้อนแรงน่ากลัวจริงๆอะ ว่ากันว่าหลังจากกินปากของเธอแสบไปเป็นสัปดาห์แล้วไม่ไฟออกมาจากปากด้วย จูลี่แต่เธอต้องกินมันนะไม่มีทางหนีแล้ว มันดูน่ากลัวจริงๆไม่อยากกินฉันคิดว่าช็อกโกแลตจะช่วยให้มันดีขึ้นมั้ง งั้นก็มาลอง อาจจะดีขึ้นจริงๆแต่ว่าต้องกินเร็วๆไม่นะช็อกโกแลตไม่ช่วยสักนิดอยากกำลังร้อนเป็นไฟ กินเร็วๆก็ได้ก็ได้ไม่เห็นต้องตะโกนเลย ฉันคือวูล์ฟเวอรีนหรือเสือดีนะไม่รู้สิ แม่จ๋าเผ็ดจังเลยอะช่วยด้วย น้ำอยู่นี่เอง เย้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว เอาล่ะฉันได้บะหมี่ เพราะงั้นฉันต้องกินให้ถูกวิธี ฉันคือซามูไรตัวจริง จะกินด้วยตะเกียบ หวังว่ามันจะอร่อยนะ
Awesome!
ยำยำช็อกโกแลตมันสุดยอดไปเลยอะ ตอนนี้เรามาราดให้เต็มถ้วยกันเลยดีกว่า
Oh, really?
โอ้ว้าวมันออกมาเป็นเยลลี่เส้นสปาเกตตี้และช็อกโกแลตล่ะ มันวิเศษมาก จูลี่บางทีเธออาจจะโชคดีเหมือนกันนะ หมดแล้วล่ะ และฉันมีอะไรอยู่ใต้ฝา เอ๊ะมันคือปลาเหม็นเน่าอะ เหม็นชะมัดเลย จูลี่เธอได้อะไร ส่วนฉันมีฮอทดอกเจ๋ง ฉันไม่เคยลองกับช็อกโกแลตมาก่อน ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้ว อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะและไม่แบ่งเด็ดขาดเลยกินปลาของเธอซะ แม้แต่เพื่อนสนิทของฉันก็ไม่แบ่งอะ อยากให้ฉันกินปลางั้นเหรอก็ได้ฉันจะกินมันกับช็อกโกแลตต้องอร่อยหรือเปล่า หรือไม่อะ เออฉันกินหมดแล้ว มันน่าขยะแขยงมากฉันไม่แนะนำให้ใครทำซ้ำนะ
Amen.
เอาล่ะตอนนี้ก็ตามฮอทดอกแสนอร่อยของฉัน จุ่มลงในช็อกโกแลตเลยแล้วก็มาลองกัน
Cool!
อร่อยจัง ฉันแนะนำให้ทุกคนได้ลองนะแบบเนี้ย นี่จะต้องเลียนิ้วเลย
Nice.
สาวๆมาเปิดพร้อมกันนะ มีอาได้หัวหอมเหม็นๆนะ เสื้อของเธอหายไปไหนหมดแล้ว ส่วนจูลี่ได้ชุดคัพเค้กจัดเต็ม มีตั้งหลายสีเลยมันสวยงามมาก แล้วแกมีอะไรมาลองกัน ฉันลองมาตั้งนานแล้วโชคดีจังในที่สุดคัพเค้กสายรุ้งอร่อยมาก ฉันกินทั้งหมดได้อย่างมีความสุขและแน่นอนกับช็อกโกแลตด้วย มีเศษมาก เธอต้องการอะไรมีอาให้แบ่งงั้นเหรอคัพเค้ก แน่นอนเอาไปสิ เอาไปเลยแต่ก่อนอื่นฉันจะกินมัน ฮ่าฮ่าล้อเล่นนะ ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วฉันจะไม่แบ่งใครด้วย ฉันจะไม่ให้คัพเค้กกับเธอ เธอไม่หัวหอมแสนอร่อยนะกินสิ
No!
โอ้ก็ได้งั้นมาลองกันหัวหอมกับช็อกโกแลต การทดลองครั้งใหม่ของการรวมตัวกันบางทีฉันจะชอบมันก็ได้นะ เออไม่ ฉันไม่มีทางชอบมัน ฉันไม่มีวันเข้าใจรสชาติอะไรแบบนี้แน่นอน แถมหัวหอมทำให้ฉันร้องไห้ด้วยอะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันร้องเพราะว่าต้องกินมันหรือจากรสชาติของมันกันแน่ ขอบใจนะจูลี่ที่ปลอบฉันนะ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะไม่ร้องไห้ ถ้าเอาไม้หนีบผ้าหนีบจมูกไว้ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันขอโทษ สาวๆอยากรู้จังว่าเธอได้อะไร เอาเปิดเลย ของทะเลคาวๆอีกแล้ว หอยนางรม แย่จังเลยมีอาแล้วจูลี่ล่ะ โอ้ว้าวมัชเมลโล่ของอร่อย ใช่แล้วฉันโชคดีอีกครั้ง ฉันดีใจมากได้ของอร่อยแบบนี้ เวลาไปเดินป่าฉันมักจะย่างมัชเมลโล่บนกองไฟเสมอ แต่พอใส่ sprinkle ก็น่าสนใจมากเลย
Awesome!
อร่อยจัง ฉันไม่สงสัยยินแล้ว มันเจ๋งมาก มีอาตอนนี้เหลือแค่เธอแล้วล่ะ อ๋อ ส่วนฉันมีหอยนางรมเหม็นๆนะ มันน่ากลัวมาก และยังมีชีวิตอยู่ด้วย คนอื่นกินมันได้ยังไงกันนะ อ๋อ นี่คืออะไรส้มสำหรับกินหอยนางรมงั้นเหรอ งั้นก็มาลองกัน ตอนนี้ต้องเติมช็อกโกแลตให้เต็มเปลือกหอยดีกว่า ใช่แล้วล่ะฉันไม่อยากลอง ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องไม่ชอบแน่ๆ พระเจ้ามันแย่มาก ฉันไม่แนะนำให้ใครลองส่วนผสมแบบนี้นะ แต่ว่าฉันเหลือหอยนางรมอีกตั้ง2ตัวที่ต้องกินนะ ต้องรีบกินมันจะได้หมดเร็วๆอ่ะ เออมันแย่มาก มีอาเธอเก่งมากเลย เธอกินหมดทุกอย่างแล้วในที่สุด